บวม
ครับที่แรก
หนอนเจาะเด้นี่
ครับหนอนแหละ
อืม แต่ก่อนเป็นมันเป็นฝีลำปีนบ่ครับ
ครับ มันบ่ทันแตกแต่ก่อน
เป็นลำปีบัดนี้พอพอเพิ่นแตกแล้วหนอนเจาะนี่
ครับ
แมงวันแมงวันขี้ใส่สำคัญครับแมงวัน
ยา
แมงวันจะพอมันเป็นแผลแล้วนี่ ถ้าเราบ่ดูแลเบิ่งบ่ดีนี่ แมงวันจะไปขี้ใส่ อืม บวมด้วยแหล้วนี่
ครับ
เพิ่นตัวนี้แตกแต่ยามใดเนี่ยพ่อ
เพิ่งมันก็มันก็แตกหว่างจักมื้อวะบ่ทันพออาทิตย์เลยเนาะอือ
พอแตกแล้วนี่ไปเห็นแมงวันตอนใดแมงหินหนอน
ที่แรกบ่รู้จักว่ามันแตกซ้ำว่ามันคือนานยุบแท้ แต่ว่ามันอาการมันดีขึ้นแล้วนะ มันซุมตุ่มเลาะ
เออ
ทางทางหลังมันซุมใดมันแตกมันก็มีอยู่ตัวแตกน้อยๆ
เพราะว่าถ้าถ้าเป็นในที่อับที่เราเห็นยากง่ายยากๆนี่เราจะบ่รู้เพราะแมงวันมันก็ตอมเบิดมื้อเนาะ
แม่น
มันจะขี้ใส่เราก็บ่เห็นก็เฮ็ดให้หนอนเจาะ ครับ ถ้าเป็นบาดแผลแนวนี้แหละครับสำคัญปัญหาคือหนอนเจาะนี่แหละเฮ็ดให้เป็นบาด
เฮ็ดแนวใด
ถ้าหนอนบ่ตายจะเปื่อยไปเรื่อยเดะ
นั่นติล่ะ
เราต้องใส่ยาฆ่าหนอนให้เพิ่นครับ แล้วก็พอใส่แล้วก็กันกันหนอนไว้ใส่ทายาม่วง ยาแหลนำ
อ๋อ
ครับ กันไว้ฆ่าเชื้อทางนอกไว้นำแล้วก็สิ่งสำคัญคือตัวแมงวันนี่แหละครับ เป็นสาเหตุ เพราะว่าเพิ่นไปตอมบาดแผลเดะตอมแล้วเพิ่นก็ขี้ใส่ขี้ใส่หนอนเป็นหนอนแล้วก็มันก็กินเรื่อยแหล้วหนอนคันหนอนบ่ตายก็กินไปเรื่อยได้พอ
แม่นแล้วครับ
เสียงัวเดะ
จั่งว่าเลือดมันย่อยอยู่ตลอดเอาใส่ลางเทื่อหนอนก็ตกลงมานะ
ครับ ถ้าเลือด แม่นถ้าเลือดย่อยน่ะคือหนอนบ่ทันได้ตายเบิดครับ
มันเข้าบ่ถึงบ่ยาเข้าบ่ถึงบ่
เราต้องเอายาใส่เข้าเข้าถึงเพิ่นเตะเด้นี่แม่นบ่
แม่น
เข้าซองดีๆแหละเข้าซองนี่จับดีๆมัดขาได้เฮ็ดดีๆแหละคันบ่ได้เพราะว่าถ้าหนอนบ่ตายนี่
ซองตัวนี้
แนวใดก็บ่เซาได้พอถ้าหนอนบ่ตายสำสำคัญคือตัวหนอนนั่นแหละ
อยู่อยู่บ่ซอง
เราจะต้องเอาเอาเข้า
ส่ำนี้มันอยู่ บ่หัวหน้ามันอยู่บ่ส่ำนี้
เจ้าคิดว่าอยู่ <laughs>
มันแรงแท้เด้
เพราะว่ามันมันต้องใส่ยาฆ่าหนอน
ครับ
ถ้าบ่ถึงมันก็ตายบ่เบิดเนาะหนอนตัวหนอนน่ะครับ
นั่นติ เรามีแต่บีบใส่ซื่อมันเข้าบ่ทางในเนาะ
ตัวสาเหตุนี่แหละเฮ็ดให้เพิ่นกัดกินเรื่อยกินเข้าไป
อืม
จะเปื่อยมันจะกินไปเรื่อยเดะครับ ตัวหนอนน่ะ
แม่น
อืม
งัวก็
ครับ
มันไข้พร้อมพู้นแหล้วบ่จักแล้วมันเจ็บ
ก็ปวดครับ เพิ่นปวด
อืม
เพิ่นปวดแหละ
กินยาก็
มันก็มีไข้
บ่เก่ง
อ่อนๆนำแหละ สัตว์เพิ่นเซาทำงานจักมื้อแล้วนี่
ตัวนี้บ่ทันได้เอาไปจักเทื่อเดะครับ
บ่ทันได้ทำงานเป็นพ่อพ่อพันธุ์บ่ทันได้อันนั้นเลยบ่นี่
ครับ ยังยังยังอนุบาลไว้อยู่
แม่นอยู่หมายความว่า
ยังน้อยอยู่
สองสองปีแล้วบ่นี่
ครับครับ
อืม เฮาก็ต้องรักษาแล้วนี่นะ ก็พอนอนบ่บ่ออกบ่เบิดคือจบโลดเด้
อืม
คุณนายย่อยอยู่นะ
นั่นแหละ ถ้าว่ายาใส่มันก็ติงแล้วมันเจ็บบ่
แต่ แม่นคือ คือนอนตายบ่เบิดนอนนอนอยู่ข้างในอะพอใส่ตัวมันตายมันก็ออกอยู่
ครับ แม่น
ครับ
มันเข้าในพู้นเนาะ มันเข้าลึกโพด
เขาในเพิ่นกินเลือกได้มันตัวใหญ่ขึ้นเด้
ครับ มันตัวใหญ่หั้นแหล้ว วานเห็นมันออกมาตัว โอ้ ใหญ่เติบเลย
ใหญ่ครับใหญ่
มันโตออกมา
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว
แผลใหญ่ไปเรื่อย ว้าย บ่ไหวแล้ว
ดึงไปเด้
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวมันย้าน
อย่านดื้อ
เวลาเรา เราใส่ดู๋หลาย ใส่ยาดู๋หลายมันละย้าน
เพิ่นเจ็บเด้อเนาะพอ
ครับ
บัดนี้เพิ่นเหี่ยวแทงบ้องเรื่อยอยู่บ่
ครับ
เพิ่นเจ็บเด้ครับ เพิ่นเหี่ยวกับเหี่ยวง่ายอยู่บ่
ง่ายอยู่ แต่ก็เล่นบ้องนำ
อืม เพราะว่าเพราะว่าถ้าเพิ่นบวมแล้วมันจะบวมมามามาบีบท่อท่อน้ำปัสสาวะเพิ่นนำลางเทื่อมันอักเสบบวมขึ้นไปบวมขึ้นแรงขึ้นแรงน่ะปัญหาคือสาเหตุตัวนี้แมงวันนี่แหละครับต้นเหตุ
ตอนเหี่ยว
ต้นเหตุหลักๆเลยแหละ แมงวันขี้ใส่ เป็นหนอนบัดนี้เอา ฆ่าหนอนฆ่าหนอนฆ่าหนอน เด้อเกษตรกรเด้อถ้าพ้อลักษณะนี้เคสแบบนี้ ให้ดูแลอย่างดีถ้าเป็นบาดงัวเฮาเป็นบาดเป็นแผลให้ซะให้ระวังโลดครับแมงวันเพราะว่าเพิ่นก็ หาหม้องกินของเพิ่นหาหม้องขี้หม้องไข่ของเพิ่นครับ สำคัญถ้าเป็นบาดเป็นแผลแล้วก็ต้องใส่ยากันไว้เด้อครับเด้อ
ติง อยู่อยู่บ่
ยากันแมงวัน
ครับครับ
ตอม
เข้าได้บ่น้อจอด
พอมันเป็นแล้วพอมันขี้ใส่แล้วเราก็ต้องฆ่าหนอนแล้วนี่ใส่ยาฆ่าหนอนให้เพิ่น แล้วก็ใส่ยา พอฆ่าหนอนแล้วก็ใส่ยาฆ่าเชื้อไว้นำข้างนอกครับ ยาม่วงยานี่เฮานั่นล่ะ
อ้าว เราต้องผูกไว้แนวนี้บ่ให้เลียเลยบ่
ก็ถ้าถ้าถ้า มันก็ห้ามบ่ได้เนาะแต่ว่าเราก็ผูกไว้แบบนี้แหละ
ครับผูกสั้นไว้เนาะ
ครับ แม่นเพราะช่วงใส่ยาฆ่าฆ่าหนอนไว้
บ่ต้องให้เลีย ครับ
ย้านเพิ่นเลีย ก็ระคายย้านระคายเคืองต่อโตเพิ่นนำเราก็ต้อง รักษาป้องกันเอาแบบนี้แหละโอเค พอ
เข้าซองเลยบ่
เดี๋ยว ลองเบิ่งลองเบิ่งเข้าซองเบิ่งคัน ใส่ให้เบิ่ง
น้ำอยู่เนาะ
ใส่ยา